Oh fuck
Fuck you เวียดนาม
you. Mẹ mẹ mày.
Fuck you fuck you เฮียโคตรปั่นเลยเฮีย Fuck you fuck you เวียดนาม fuck you fuck you fuck you เวียดนาม noob เฮียโคตรมันเลยโคตรปั่นเลยอ่ะ Fuck you fuck you fuck you เวียดนาม fuck you fuck you fuck you เฮ้ย Fuck you เฮียโคตรปั่น Fuck you fuck you เวียดนาม fuck you อ่ะผมลืมบอกไว้นะครับเพราะ1 ชั่วโมงเราสามารถดูโฆษณาเนี่ยเราจะได้เงินประมาณ 3,500 ถือว่าเยอะมากๆเยอะเยอะจริงโอเคตอนนี้เงินผมค่อนข้างที่จะพอซื้อแล้ว เห็นไหมพอซื้อเลยซื้ออักแม่งเลยเดี๋ยวเงินหมด ซื้ออักเลยครับ แล้วก็เราจะไปรับจ็อบกันข้างในนู้นนะครับผม ไป let's go ไม่มีใครคุยกับเราเลยวะเฮ้ย ปืน โหปืนมีจำกัดด้วยอ่ะ ลูกมีจำกัดอ่ะ เราไม่ยิงกับใครเราจะไม่ยิงกับใคร เราจะไปของเราเรื่อยๆ กล่องโฆษณาแท็กซี่ นู่นนี่นั่นโอเคครบ มีหมดเลยนะมีแท็กซี่มีปืนมีตำรวจมีนู่นมีนั่นแต่ผมไม่มีเงินเบิกรถว่ะ ผมคิดผิดปะวะ เราต้องไปหารถ สัตว์ไอ้เหี้ยนี้ก่อนเลย เฮ้ยได้ 3,000 Hello my friend อ๋อเราดูโฆษณาเมื่อกี้มันมีโฆษณาให้เราดูนะครับถ้าเราดูโฆษณาเนี่ยเราจะได้ทีละ 3,000 นะครับข้างในนี้ก็4 นาทีได้ 3,000 ถือว่าโอเคถือว่าโอเคนะ มันจะเป็นรูปยังไงวะ เป็นรูป อ๋อโอเคเข้าใจละโอเคเดี๋ยวผมหาวิ่ง ไปหาคนอื่น4 นาที 3,000 4 นาที 3,000 อุ้ยก็ถือว่าดีนะเราเฮ้ย ฮัลโหลครับพี่ฮัลโหลครับอย่ายิงครับอย่ายิงครับอย่ายิงครับ อย่ายิงครับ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  อย่ายิงครับเอ้ยอย่ายิงครับอย่ายิงครับ ฮัลโหลครับ หรอครับหรอครับ หรอครับ Hello my friend Hello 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 my friend Hello What's your name? What's your name? อ๋อโอเคโอเค โอเค goodbye <laughs> Good โอเค goodbye อย่างเลือดอ่ะไอ้เหี้ยถามชื่อเขาเขาก็ถามไม่ยิงไอ้เหี้ยโอเค goodbye วิ่งวิ่งหนีก่อนเลยสัตว์หนีหนีเลยหนีเลยอย่างนี้ต้องหนีเลย เฮ้ยมันวิ่งตาม เฮ้ยมันวิ่งตาม Hello no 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 เออ no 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 ว้า นี่มันไล่ยิงมันไล่ยิงมันไล่ยิงเฮ้ยมันไล่ยิงผมไอ้เหี้ยไม่อย่างเลื้อนอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาดิเหี้ย มาดิมาดิ มาดิ แล้วกูวิ่งแล้วกูวิ่งแบบพี่ตูนแล้วกูวิ่ง ไอ้เหี้ยแม่งดักเกิดเลยเหี้ย เหี้ยเงินจะหมด ไม่มีฮอด้วยว่ะโคตรตึง อ่านอ่ะไอ้เหี้ย เออจำไว้จำไว้ เรามายกกล่องนะเป็นเด็กยกกล่องทำงาน เป็นเด็กยกกล่องเนี่ยวันวันหนึ่งไม่ต้องทำอะไรยกแม่งแต่กล่องเนี่ยไอ้เหี้ยรวยเลยนะเอาจริงๆอ่ะถ้า
Địt mẹ Việt Nam của Việt Nam đi cái lùn. Hello hello.
ไอ้ hello
Six six six.
No no sick no sick.
Six. Where are you?
Thailand Thailand.
Okay okay.
เอ
What's your name?
อ สั้นสั้น Name Sun โอเค โอเคโบ
Ok.
ยิงกูไม่เอา
Xem xích, xem xích.
ยิงกูไม่เอาทรงเลยสัตว์ตอนแรกไอ้เหี้ยตอนนี้มาถาม ไอ้เหี้ยแม่งเป็นเวียดนาม เฮ้ยกูแบกของแบกไปแบกมากูมีเงิน 3,000 แล้วเนี่ย แบกของใช่ไหมเราวิธีหาเงินนะอันนี้ผมไม่รู้นะถ้าในความคิดผมอ่ะถ้าเกิดเรามีรถ
Xích, xích, xích Việt Nam.
ถ้าเรามีรถใช่ไหม
Xích Việt Nam.
เอ้ย I like girl girl เวียดนาม beautiful
Xích, xích Việt Nam.
มันคือเหี้ยอะไรวะเซ็กเซ็กเซ็กเวียดนามเนี่ยคืออะไรวะ
Solo, solo. Solo, solo, solo.
อ๋อ no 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 no
Solo, solo.
And thank you.
Yeah. 1, 2, 3, go. Yes.
Oh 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 oh
Slow, slow.
oh no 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 no.
Slow, slow.
ไปแล้วเหี้ย เราต้องออกจ็อบกันแล้ววะ มันต้องออกจ็อบก่อนปะมันต้องออกจ็อบดิถ้าไปตามเกมปกติมันต้องออกจ็อบก่อนถ้ามันจะไล่ฆ่าผมอะ กูเจอเพื่อนแล้วกูเจอเพื่อน ไอ้เหี้ยนี่กวนตีนไอ้เหี้ย แอะถามชื่อเสร็จปุ๊บ แอะคุยปกติปุ๊บไอ้เหี้ยจะฆ่ากูเฉย
Ông Lambo rồi.
Hello my friend hello.
Hello, my friend.
You come from? Oh no.
Yo, địt mẹ mày. Oh,
Oh no no no. Oh, I'm sorry, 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 I'm sorry bro I'm sorry, I'm sorry bro.
come here, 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 come here.
Đạo. Come here, come here.
Let to me.
Nhật kiếm tiền không?
เฮ้ยกูอยู่เซิร์ฟเวียดนามเหรอ
Đấy.
Nè nhắn vô luôn.
ทำไมกูหนีไม่พ้นจากเซิร์ฟเวียดนามสักทีวะไม่ว่าจะเป็นROV หรือนู่นนี่นั่นไอ้ เชี่ยไม่เจอแต่คนเวียดนาม
Là tao được 7.000, mày được 3.000.
ทำไมหนีไม่พ้นวะถามจริง
So fuck you. Đi mẹ.
Fuck you, fuck you เวียดนาม fuck you
Fuck you. Fuck, fuck, fuck. No, no, no.
Fuck you เวียดนาม fuck you no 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 no
Oh.
Em
เฮ้
quá.
ย hey hey
Oh, fuck. Mày fuck you Việt Nam ơi.
Fuck you Vietnam, fuck you Vietnam, fuck you, fuck you, no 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 no, I am sorry, I'm sorry, I'm sorry, Vietnam number one, Vietnam number one, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, bro.
What the fuck? Fuck. Mày sao? Đi mẹ mày. Yeah, yeah. Wow.
Nó chửi Việt Nam mà sorry con cặc bắn nó. Bắn nó, sorry con cặc.
Bạn ơi, qua bắn thằng lùn kia kìa bạn. Còn nước ngoài đây nè, qua bắn này nè bạn ơi. Bắn thằng level 2 á. Bắn thằng nước ngoài level 2 sau lưng kìa. Mẹ mày. Mày nhớ mấy chép.
ไว้มันเล็กมันเล็กมันเล็กปิดกดมันเล็กปิดกดมันเล็ก
Phú.
Ô fuck
Fuck you Vietnam.
you. Mẹ mẹ mày.
Fuck you, fuck you. เฮียคนปั่นเลยเฮีย ซ่อมรถดีกว่าซ่อมรถซ่อมรถปะซ่อมดีปะมีที่ซ่อมปะวะเว้ยเฮ้ยปั๊มเลือดด้วย Fuck you, fuck you เวียดนาม fuck you, fuck you, fuck you เวียดนาม noob นี่โคตรมันเลยโคตรปั่นเลยอ่ะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะชนแม่งไอ้เว้นออกมาแล้วกลางถนนก็ได้ Fuck you, fuck you, fuck you เวียดนาม fuck you, fuck you, fuck you เฮ้ย Fuck you ไอ้เหี้ยโคตรปั่น Fuck you, fuck you เวียดนาม fuck you Hello, hello my friend, hello, hello, hello my friend. Wait, oh, I'm sorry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  bro.
I'm sorry, I'm sorry, my friend. I'm sorry, I'm sorry. Yeah. Fuck you. Fuck you, Vietnam.
Cái bạn tôi bắn nè.
Fuck you, Vietnam. Fuck you, fuck you.
Mày fuck you out, what the fuck.
Fuck you, fuck you, fuck you. เฮ้ย oh no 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 oh เฮ้ย my friend, my friend. เออเอออู้ว้าวโอเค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 เอาเลยเอาเลย my friend เอาเลย my friend, my friend. Fuck you. ฮัลโหลครับฮัลโหลครับฮัลโหลครับ Hello, my friend. Hello. ทำไมมันยิงกันจังวะจังว่านะตอนแรกผมเข้ามามันคือแบบ Hello Hello, my friend. โอ้ยอ่าเดี๋ยวหน้าตีนเต็มเลยเหี้ยวิ่งออกกัน ไอ้เหี้ยไม่ยิงไม่เอาส่งเลยมันยิงหมดเลยดีกว่าไอ้เหี้ยเงินจะหมดแล้วไอ้สัตว์เงินจะหมดแล้ว Hello, hello, my friend. Hello. AFK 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 เหรอ AFK เหรอ โอ้ยยิงไม่โดนอะไรอ่ะ อ๋อ AFK ยิงไม่ตาย AFK ยิงไม่ตายงงว่ะ โอเคครับก็มีประมาณนี้นะครับเพราะว่าผมเข้ามาเนี่ยมันไม่คนมันเริ่มทยอยออกไปแล้วนะครับ เพราะว่า อะไรอะต้องพูดว่าไงดี คือเกมเนี้ยผมยังหาเซิร์ฟไทยไม่ได้เลยและเซิร์ฟกำลังจะ restart ด้วยโอเคไว้เจอกันไปละ